กราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสา สาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป ซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ทุกคนก็ได้มี PFC คนไทยท่านหนึ่งซึ่งเขาได้ส่งข้อมูลเนี่ยนะคะมาให้แอด ซึ่งเขาได้บอกว่าโอ้โห ในเมื่อได้เห็นบ่าวลาวมาเห็นเมืองไทยครั้งแรก ถึงกับออกอาการแบบนี้ถึงกับเก็บอาการไม่อยู่ ซึ่งว่าก็ภูมิใจและก็ตื่นเต้นแทนเขามากเลยนะคะ ที่ได้มาเห็นเมืองไทยถึงกับตื่นเต้นและก็ตะลึงขนาดนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งว่าเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมกัน แต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ขออนุญาตหลายๆ เด้อมาทางช่องของตามภาษาบ่าวลาว ที่น้องสาจะได้นำเอาคลิปวิดีโอของเขา มาเผยแพร่ต่อให้ FC ทุกคนได้ดู และซึ่งเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมกันเลยจ้า
เคยพี่น้องครับ มีหนุ่มลาวปากดีบางคนบอกว่า เมืองไทยเจริญตรงไหน เจริญตรงไหนสวัสดี เท่าที่ผมเห็นนี่ คือเท่าที่ผมเห็นนี่เพิ่นเว้ามานี่ คือสิบ่เคยมาเมืองไทยอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ คือสิบ่มา เมืองบ่เคยข้ามมาไทยสงสัยสิไปแต่ทางเวียดนามพี่น้องครับ มันแตกต่างกันจาก กับเวียดนามหลาย มันแตกต่างกันหลายพี่น้องครับ ถนนหนทาง นี่กับบนทางด่วน ในกรุงเทพกับ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง เบิงสิพาไปเบิงนี่ สิพาไปเบิงนี่เห็นกับตาพี่น้อง หนุ่มลาว เบิงเด้อเบิงเด้อหนุ่มลาวเอ้ย เดี๋ยวก็เห็นนี่กำลังขึ้นทางด่วน เอาไปเสร็จเลยครับ เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็น นี่กำลังขึ้นทางด่วนพี่น้อง พาบ่าวลาวปากดีมาเบิ่งว่า กรุงเทพ เจริญหม่องใด ประเทศไทยเจริญหม่องใด นี่คือแรกๆก็ขึ้นทางด่วนมาทางแจ้งวัฒนะ จะเดินทางไปทางพระรามเก้าครับพี่น้องครับ นี่เด้อ นี่ตึกกำลังสร้างใหม่หัวมือนี่กำลังสร้าง นี่อยู่นอกเมืองอยู่ได้นี่ นี่อยู่นอกเมืองก็ยังมีทางด่วนเลยนี่ กำลังสิเข้าตัวเมืองแล้วอีกจักหน่อยพุ่นละ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆครับ ประเทศไทยเจริญหม่องใดติ เบิ่งเอาเด้อ พูนตึกลาบ้านช่องไกลๆพูน กว้างขวาง สุดลูกหูลูกตาแนมบ่ทั่วถึงพู้นล่ะ นี่ก็คือกำลังสิเข้าไป บ่ถึงกับใจเมืองกรุงเทพดอกบ่ถึงกับใจกลางเมืองครับ นี่คือรอบเมืองกรุงเทพก็สิผ่าน แถวแถวพระรามเก้า แถวแถว มักกะสันนั่นล่ะ เบิ่งสะพานทางรถไฟ เบิ่งรถไฟฟ้าเขานั่นน่ะ เทิงๆหัวนั่นน่ะนี่ข้างหน้านี่ วิทางรถไฟฟ้า เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง พุ่นนะ เห็นบ่จะโค้งไปไสมาไสพุ่นทางขวามือนั่น เบิ่งตึกลาบ้านช่องครับ บ่เจริญได้จั่งใด เขาบ่ได้มาอวดว่าเจ้าของเจริญดอกเขาบ่ได้อวดความว่า อันนี้เขาพัฒนาแล้วเขากำลังพัฒนากำลังพัฒนาไปเรื่อยๆ นี่เบิ่งเอาพี่น้อง อิตลังค่ากับหูว่าอลังการส่ำใดสร้างบ่แม่นน้อยๆเด้นี่ หมดหลายพันล้านเลยเด้ คุณนะ นี่ทั้งขวามือทั้งหม่องเก็บรถไฟ หม่องหันเป็นสถานีนั่นหม่องใหญ่ๆนั่น มันโค้งๆนี่หม่องขวามือนี่ครับ เป็นสถานี รถไฟบางซื่อ โอ้บ่แม่นหมอชิตเนาะบางซื่อนั่นล่ะ เว้าผิดบ่าวลาวก็ได้ เบิ่งทางซ้ายมือนี่เป็นทางเก็บรถไฟเห็นบ่ เขาสิจัดเตรียมยามเช้าเขาก็ออกยามเขาออกเดินทางเขาก็สิเคลื่อนขบวนออกไปรับ อยู่สถานีพี่น้อง พูนตึกลาบ้านช่องเขาเห็นบ่ บ่เจริญหม่องใดมันเจริญหม่องเขาเจริญหม่องใดก็เจริญหม่องนี้ถ้าเบิ่งเอาโลด เจริญหม่องเขา มีเงินมีทองพัฒนาประเทศ สร้างตึก สร้างทางรถไฟฟ้าสร้างทางรถไฟใต้ดินสร้างทางรถไฟราง ดีเซลราง แล่นไปทั่วประเทศ ทั้งเหนือทั้งใต้ บ่าวลาวก็บ่เคยไปทางใต้เนาะ ก็สิได้ไปอยู่อาจสิมีโอกาสได้ไปอยู่พี่น้องเอ้ย ก็น่าจะมีแหละทางรถไฟก็มันต้องมีแหละ เบิ่งติล่ะ เป็นไดคันนี้นี่ขนาด รถเขาหลายปานใดเบิ่งก็เบิ่งเอาตีเขาบ่เจริญจังได บนทางด่วนยังติดติ บ้านคน เฮือนคนแต่ละหลังครอบครัวหนึ่งมีรถ 3-4 คัน จอดอยู่ในบ้าน เขาออกมา ทำการทำงานก็ออกมาธุระธุรัง ก็มีเงินมีทองที่ต้องหา ทุกนาทีทุกวินาทีเขามีค่ากว่าประเทศ ที่เฮาอยู่ประเทศที่ลาวเฮาอยู่นั่น ได้ทำแต่เกษตรกร ปลูกแต่ข้าวปลูกแต่ผักแต่หญ้าเทื่อสิได้ขายโอ้ย อันนี้เขาคิดเป็นชั่วโมงคิดเป็นนาทีเขาได้เงินแล้วพี่น้อง มาเบิ่งเอาว่าเจริญเจริญหม่องใดเจริญตรงไหนที่ เจริญทุกหม่องทุกบ่อนนั่นแหละ พูนเห็นบ่ตึกใกล้ๆคุณพี่น้องโอ้ย โกโรเกเรเซียวสะอยู่ ประเทศเขาพัฒนาประเทศเขาเจริญแล้ว สำหรับคนลาวเฮานี่ ได้มาเห็น คนที่บ่ได้มาเห็น เพิ่นก็ว่า เจริญหม่องใด ถ่ายคลิปให้เบิ่งทุกมื้อก็บ่เบิ่งบ่ คน บางคนก็ พาแต่เว้าบ่มาเบิ่ง ถึงจะปิดหูปิดตาอยู่หั่น ยามใดสิเจริญจักเทื่อ ยามใดสิพัฒนา นี่มาเบิ่งเขาพัฒนาแล้ว มีทุกอย่างอำนวยความสะดวกให้ประชาชน ถนนหนทาง สะดวกสบาย ไปไสมาไสก็สะดวกสบายพี่น้อง เบิ่งกีฬาตึกล่าบ้านช่องเว้อ ถนนจักเส้นใดเป็นเส้นใด อย่าเอาแต่ความคิดเจ้าของว่า สิเว้าให้ผู้อื่นบ่เชื่อ สิให้เว้าผู้อื่นเชื่อจังได แม่นข่อยก็บ่เชื่อดอก ข่อยต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองข่อยก็จังสิเชื่อ แต่ผัดเห็นแล้ว ผัดเห็นแล้วนี่จังสิฮู้ เจ้าเห็นบ่นี่เห็นบ่ แต่บ่เชื่อคำจะเว้าดอก ต้องมาเบิ่งด้วยตาตัวเอง คำจะเว้าน่ะมีอคตินั่นล่ะคำจะเว้าข้อยบ่เชื่อคำจะเว้าดอกว่า เมืองไทยบ่เจริญเบิ่งติล่ะรถไฟฟ้า เบิ่งบ่เห็นบ่ เห็นบ่บัดนี้ เบิ่งเอา พู้นตึกราบ้านช่องเขา อุ้ย นี่แค่จิบๆนี่ ทางด่วนเส้นนี้มาเส้น มาตัดผ่าออก ถนนพระรามเก้า นี่ละที่เจ้าว่า เจริญตรงไหน ประเทศไทยเจริญตรงไหนบ่าวลาวเอ้ยคน หนุ่มลาวปากดีมาเบิ่งเอาเด้อ ก็เจริญตรงนี้แหละนี่เบิ่งเอา เห็นแล้วก็ สิได้ฮู้ เห็นแล้วก็สิได้ฮู้สิได้ไปพัฒนาประเทศเจ้าของ จึงบ่ต้องมีอคติกับเขาบ่ต้องไปเว้า จังซั่นจังซี่ดอก เว้าคือเจ้าของประเทศเจ้าของพัฒนาโพดโพแท้ บ่ลืมหูลืมตาเนาะโอ้ยงึดหลาย คนประเภทนี้ก็สิมี หลายเติบอยู่ดอกคือ คนคือว่าล่ะมีหลายประเภทหลายชนิดเนาะ ความคิดของคนก็ ทางที่ดีอ่ะอย่าสิเข้าข้างเจ้าของ เบิ่งบ้านเมือง ผู้อื่นแหน่เบิ่งบ้านเมืองเพิ่นว่าเป็นจั่งใดจั่งค่อยเว้านะ นี่เห็นบ่ นะ อุ้ยอลังการปานใดนั่นนะ ให้เบิ่งเอาบัดนี้ ให้เบิ่งเอาเด้อ เจริญตรงไหนว่าติ บ่เจริญสิมีตึกมีหยังมีถนนหนทางดีๆสร้างบ่ พุ่น จะว่าจักอีหยังเป็นอีหยังแซวซะอยู่ สิ่งก่อสร้างมีแต่เป็นเงินเป็นทองหมดเด้น่ะ ตึกหลัง ตึกหลังหนึ่งหลังหนึ่งสร้างบ่แม่นน้อยๆเนาะ เป็นพันๆล้านพุ่นนะ อุ้ย เบิ่งแหน่ประเทศเขา นี่ล่ะ คำเว้าของคน ปิดหูปิดตาเว้าเจ้าของกันนะ มาเบิ่งเห็นกับตาจังสิได้ฮู้ครับ หนุ่มลาวปากดีมาเบิ่งเอาเด้อ เจ้าไปอยู่ไสมาบ่เคยมาดอกประเทศไทยนั่น ถ้าจะนั่งจ่มให้ผู้นั้นผู้นี้ ย่านคิดว่าอิจฉาเขาหั่นล่ะเบิ่งทรงอิจฉาเขาแล้วก็เว้าไปทั่วทีปทั่วดง ทั้งที่ตาบ่เห็นก็เว้าไปก่อนแล้วโอ้ย เลิกได้ก็เลิกเด้อนิสัยมีอคติแนวนี้ นี่คือภาพที่เห็นไทยเห็นนี่แหละเบิ่งเอา ความเจริญความรุ่งเรือง แต่ละหน่วยงานเขาหาเงินเขาคลังเขา หน่วยงานเขา เขาสามัคคี เขาฉลาดเขาเก่ง คนเก่งคนฉลาดเท่านั้นน่ะล่ะ ที่มีการพัฒนาประเทศได้ มีเงินอย่างเดียวบ่พอดอก ต้องมีความฉลาดนำ มีสมอง คิดนำว่าต้องหาเงินอย่างไรให้เข้าประเทศเจ้าของพี่น้องครับ นี่แหละคือความสามารถ ความเฉลียวฉลาดของเข้าเจ้า นี่ละ เห็นบ่บัดนี้ ค่าทางด่วนก็บ่แพงนะนี่ นี่25 บาทด่านที่2พี่น้อง ด่านแรกนั้น50 บาทด่านที่2 25 บาท เป็น75 บาทพอดี <coughs> คือว่าก็บ่แพงเนาะพี่น้องเนาะ ขอไปเสร็จเลยครับ หุ่นเบิ่งเอาติล่ะ ฟังป้ายโฆษณาเขา เขาเฮ็ดมาเขาได้เงินหมดเลยนี่ ป้ายโฆษณานี่บ่แม่นได้น้อยๆเด้นี่ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า การอันนี้ การพัฒนา ใส่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาในประเทศภายในประเทศ เบิ่งตึกราบ้านช่องพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งเอา นี่ล่ะคือความเจริญความพัฒนา ของประเทศเมืองเพิ่น คนเว้าก็เว้าบ่ลืมหูลืมตาเนาะ บ่เบิ่งเลย
จบไปแล้วนะคะทุกท่านโอ้โหในเมื่อเขาได้เห็นก็ ตื่นเต้นจนเก็บอาการตัวเองไม่อยู่จริงๆเลยนะคะซึ่งว่าบ่าวลาวคนนี้นะคะเขาได้เห็นแล้วก็นับว่าเป็นบุญหูบุญตาของเขามากเลยนะคะทุกคนฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย